อัปเดตเท่าไหร่นะครับ
เดทสิบสี่
สิบสี่นะครับหายไปนานนะครับอากร
ผลสายฟ้าตื่นนะครับของอัปเดตสิบสี่เป็นมังกรสายฟ้า
อืม
เอออัปเดตนี้มี สีฮาคิด้วยนะครับ
สี่ห้าที่เลยเหรอ
มีสองร้อยรัวๆเป็นการวาร์ปได้รัวๆสามครั้ง ติดต่อกันหนึ่ง สอง สามแล้วก็ต้องรอชาร์จนะครับ สีฮาคิ
สี่อาทิตย์ที่เราพูดถึงกันนะ
สีแดง มันมีสีแดงมันมีหลายสีนะครับเดี๋ยวไปดูให้
อ๋อ
เดี๋ยวจะพาไปดู
เฮ้ย what's up วันนี้ใครมาครับให้ทาย เขากลับมาแล้ว เจ เค เอ มาในชื่อใหม่ชื่อ
คิง
<laughs> ทำไมสั้นจังวะไหนบอกจับคุมะไงไม่ใช่จับคุมะเหรอ
คิง
โอ้คิงนะคิงอะไรครับ
คิง
คิงรวยไม่ใช่ไม่ใช่
นี่นี่นี่
โอเคโอเคมาคิงก็คิง
เอาเดี๋ยวอัดก่อน
เปลี่ยนชื่อบ่อยอย่างวะ
คิงคิงคิง มาทุกคนก็เรามาอยู่กันในเกม
อ่ะมา Roblox นะครับ อัปเดตเท่าไหร่นะครับ
อัปเดตสิบสี่
สิบสี่นะครับหายไปนานนะครับอากรนะครับมีภารกิจมากมายนะครับ เจ เค ก็ไปเอาดีทางกอล์ฟนะครับ
ของก็
อาก็ไปเอาดีทางหญิงนะครับไม่ใช่
เบาๆหน่อยเฮียเบาหวานมันจะขึ้นรู้ไหม <laughs>
แปลว่า
ชอบหี
ของน่าจะมีไม่ค่อยหมดนะครับ
ใช่
ก็อันนี้ เพื่อนผมก็ปั้นรหัสนี้ให้นะจริงๆผมเล่นอีกรหัสหนึ่งก็เดี๋ยวจะขึ้นไว้ตรงหน้าจอนะครับก็สามารถ follow และจอยได้นะใครอยากเล่นด้วย
ได้ครับ ใครอยากไปเล่นกับ เจ เค ก็เหมือนเดิมนะครับ
ครับเรามารีวิวอย่างแรกกันครับ
มีอะไรอัปเดตมั้งครับ
เออเดี๋ยวอัปเดตตั้งแต่สิบ สิบสาม สิบสี่แล้วกันเพราะว่า ตั้งแต่ที่เราหายไป
ได้
เอาให้หมดเลยแล้วกัน
ได้ได้
อย่างแรกนะครับก็จะมี ผลสายฟ้าตื่นนะครับของอัปเดตสิบสี่ที่เพิ่งมา
อืม
ตอนอาทิตย์สองอาทิตย์ที่แล้ว
ชุดเราเท่มากเลยนะ พันสี่เก้าสิบหกแล้วมันไม่เอาให้เต็มไปเลยครับ <laughs> เหลือไว้ทำไมครับสี่ขีด
ไม่ครับยังไม่ตันครับ
อ๋อ
ยังมันต้อง เออเวลหนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบห้า
อ๋อขึ้นมาอีกแล้วเหรอห้าห้าห้าพันห้าร้อยยี่สิบห้า
หนึ่งพันหนึ่งพันหนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบห้า
หนึ่งพันนะ อืม
ก็ฟาร์มก็ยากนะครับค่อนข้างเนี้ย
ตามยากยากเลยนะ
เกาะใหม่
อันนี้ของคุณเท่เดียว
อ๋อแคนเพื่อนผมเป็นทานอ
อ๋อตามมา
มา เรามารีวิวเถอะ ท่าแรกนะครับเป็นสายฟ้า
สายฟ้าเอียงวะ
ชาร์จชาร์จได้
อ๋อชาร์จได้
แล้วก็ปล่อยไปเป็นมังกรสายฟ้า
อืม โอเค
เดี๋ยวให้ดูกันอีกทีนะครับ เดี๋ยวไปลองกับมอนด้วย จริงๆควรไปลองโลกใหม่นั่นนะ แต่ก็ไม่เป็นไร
อืมเออลืมครับ
เดี๋ยวไปลองโลกใหม่ดีกว่า มันไม่ค่อยโอเค
อืม
เดี๋ยวเจอกันโลกใหม่
ได้ครับ
เรา
ต่อกันเลยครับผม
มานะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่โลกใหม่
โลกใหม่ครับ
ก็ อย่างที่คุ้นๆกันนะครับ มาครับ รีวิวต่อ เดี๋ยวขอเปิดฮาคิ เออ อัปเดตนี้มี สี่ฮาคิด้วยนะครับ
สี่ฮาคิเลยเหรอครับอืม
เดี๋ยวผมจะตัดตอน ไปรหัสหลักดูสีฮาคิให้ครับ มันจะมีระดับ
ได้ครับ
legend นู่นนี่นั่น
อ๋อ
นี่ครับ เรามาดู กันอีกรอบหนึ่งนะครับ ท่านี้เป็นชาร์จ แล้วก็ปล่อยเป็นมังกร
อืมเท่โอเค
มังกรสายฟ้า
อืม
ท่าที่สองนะครับ ใช้ เก้าสิบ mastery แล้วก็ใช้ประมาณ
อืม
สองพัน fragment มั้งถ้าจะไม่ผิด เป็น สายพระสายฟ้าผ่าลงมานะครับ
อืม
นี่นะครับ เดี๋ยวดูกันอีกรอบ
ได้
damage พันห้านะครับ ท่านี้
อืม
ถ้าใส่
แล้วยัง
ถ้าใส่ Dark Coat ก็เดี๋ยวดูกันอีกที
โอ้ชุดโคตรเท่
ถ้าใส่ผ้าคลุมหนวดดำ เดี๋ยวมาดู damage กันอีกทีนะครับ พันแปดนะครับ
<laughs> นี่ยังเล่นกับพวกการพวกอเมริกอยู่ป่ะไม่ได้ไม่ได้เจอเลยฮะ
ใครนะครับ
พวก เอฟ ที อาร์ ไม่ได้เจอไม่ได้เล่นเลยใช่ไหม
อ๋อ ก็ไม่ได้เล่นนะแต่แต่นิกยังไอ้นี่ในเฟซ
ไม่ได้เล่น นิกยังมา
ใน Facebook ใน ใน Facebook ยังบางครั้งทักมา แล้วก็ไม่ค่อยได้ตอบ
อ๋อไม่ได้ตอบ
นะครับ เดี๋ยวมาดูท่านี้กัน damage สามร้อยรัวๆนะครับ
โอ้โห
ครับ อีกท่าหนึ่งเป็นท่าเอลต่อใน ยังไม่ awake นะครับ แต่นี่ awake แล้ว
ครับ
สาม สอง อ้าว มอน
เฮ้ย
มานี้ เดี๋ยวดูนะครับ
โอ้โห
เป็นสองร้อยรัวๆ
โหดว่ะ
แล้วเดี๋ยวเรามาท่าระหว่างดู เราระหว่างรอ cooldown เราจะมาลองท่า passive กันนะครับ ก็นี่นะครับ เป็นการ warp ได้รัวๆสามครั้ง
อ๋อ
ติดต่อกัน หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ต้องรอชาร์จนะครับ
ครับ
พอชาร์จก็ไม่ค่อยนาน เรามาดูกันอีกครั้งนะครับ
โอ้โห
ครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ถ้า ulti ulti จะเป็น ตีหมู่แบบกว้างมากนะครับ
อืม
เดี๋ยวเราจะมาลองดูนะ นี่ครับ เป็นบอลสายฟ้า
โอ้โหเท่อย่างกับบอลซูเปอร์ไซย่าของโงกุล
และถ้าปล่อย และถ้าปล่อยลงมานะครับ มันก็จะ
อือหือเท่ว่ะ
แล้วก็คอมโบเปรี้ยง ครับ ก็บนสายฟ้าก็มีประมาณนี้นะครับ
อืม
เดี๋ยวขอจัดการคนนี้ก่อน
<laughs> ขอจัดการคนนี้ครับ
ผมไม่ต้องแล้วเราไม่ทำลายนะครับ เราเป็นคนดี
อ๋อ
นี่นะครับ แล้วเดี๋ยวมารีวิวอันต่อไปนะครับ
ครับ
เป็นตะบองเอเนลแบบรูปแบบสองนะครับ ที่ต้องไปสายฟ้าต้องเอาเวกหมดนะครับ ถึงจะวาร์ปไปซื้อได้ และต้องมีโพ วี หนึ่ง
อ๋อ
โพ วี หนึ่ง ต้อง mastery ประมาณร้อยหกสิบนะครับ ไม่ก็ร้อยแปดสิบถ้าจะไม่ผิด มาครับ ท่าแรกครับ เป็นการชาร์จแบบ มันก็ไม่ได้ชาร์จนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาปล่อย skill กันเถอะครับ เป็นการ <laughs> damage ไม่ค่อยแรงไม่ได้อัพ
อ๋อ
ครับ ถ้าอัพก็จะแรงอยู่นะครับ เป็น skill ประมาณนี้นะครับ cooldown ค่อนข้างเร็ว
โหดอยู่
แรงนะครับ
อืมแรงแรงเท่เลยนะ
และเดี๋ยวเรามารีวิวอัปเดตเก่าด้วยดีกว่า เป็น เดสสเต็ปนะครับ ในอัปเดตสิบสามเป็นขาดำ
อืม
วี สอง ก็น่าจะเห็นเห็นกันแล้วนะครับ ไม่ไม่ต้องน่าจะพูดอะไรมาก เป็นขาดำแบบ ก็ขาดำ วี สอง นั่นแหละครับ ตีเร็ว
อืม
คงพอๆกับ Superhuman นี่แหละ
อืม
แล้วก็ผลที่ขายอยู่
มีอะไรใหม่บ้างครับสิบสี่สิบสี่อ๋อดราก้อนมาใหม่
ดา ไม่ไม่ไม่ดากอนสิบสาม เดี๋ยว
ดราก้อนสิบสาม
รีวิวไปด้วย ดากอนนะครับ จะมี skill ตอนนี้โดน nerf มากนะครับ เพราะว่าตอนอัปเดตมาตอนแรกมันแบบ
อืม
โกงเกินอ่ะ
โกงเกินอ๋อ
จนต้องโดน nerf
อืม
นี่ครับ ท่าแรก ส่วนท่าสองก็ปล่อยไป ปล่อยไปจริงๆมันลากนะครับ
โอ้โหโอ้โหโกงจริงเว้ย
เนี่ยครับ
นี่โกงกว่าฟินิกซ์อีกอะ
ไม่ไม่ฟินฟินิกตอนนี้ตกยุคไปแล้ว
ตกยุคไปแล้วเหรอโอ้โห
มันโอ้มันมันตก
ฟินิกซ์ล้าสมัยแล้วครับ
มันตกยุคตั้งแต่อัปเดตสิบแล้ว
<laughs> เหรอ
อัปเดตสิบก็แบบ
เห็นตอนนั้นน้องมาขายของอ่ะฟินิกซ์โกงสุดไม่ใช่เหรอตกยุคแล้วเหรอตายละ
ไม่ไม่ไม่
แล้วตอนนี้อะไรโกงสุดอย่าบอกนะว่าดราก้อน
ตอนนี้ ไม่ใช่ ตอนนี้น่าจะ มันแล้วแต่คนนะ แล้วแต่คนจะเล่น
อ๋อแล้วแต่คนเล่นโอ้โหสวยว่ะ
นี่มังกรอันนี้แล้วนะ
โอ้เท่ว่ะโอ้โห
ท่าแรกเป็นการ
เท
ท่าสอง่ก็ ถึงอันนี้คือโดน nerf แล้วนะ
เท่ว่ะเท่ว่ะเท่ว่ะ
แล้วก็ท่าสาม
ชอบมากเลยอ่ะแพงไหม
อืม
หายากไหมผลมันนะ
เออ ผลมันถ้าซื้อถาวรตอนนี้มันอัปเดตใหม่นะครับ มีร้านต่างๆ
ครับ
ร้านใน Facebook อ่ะ เอาเอาไว้กดผลสำหรับคนที่จะซื้อนะครับ
อ๋อ ครับ
ก็ผลมังกรสูงสุด ถ้าเป็นร้านก็ราคาปกตินะครับ สามร้อยสามสิบบาทนะครับ ผลมังกร
สามร้อยสามสิบบาท นี่คือเงินบาทไทยเลยใช่ไหมอ๋อสามร้อยสามสิบบาทครับ
ใช่ แล้วก็
ยังพอหาซื้อกันได้
ที่โดนบัฟนะครับ ตอนนี้ก็จะมีผลโอเปโอเป
โอเคโอเคคุ้นๆ <laughs> เหมือนที่
ผลของรอ
เจเค เคยเล่นกับเจ้าเนี่ยวะ
ก็ตอนนี้โดนบัฟ
อ๋อ
เยอะนะ เยอะมากๆ
เพราะ
มันโกงอ่ะ เนี่ยแค่นี้ก็
อืม
damage สองพันแล้วนะครับ แล้วคือ cooldown เร็วมาก
อืม
แล้วคือถ้าแกมมารัดอ่ะ มัน stun ได้นะครับ
อืม
เนี่ยมันจะ
อันนี้นี่คือโอเบโอเบเหรอ
ใช่
อ๋อ
มันโดน buff สูง
โอ้โหสวยอ่ะสวยสวยสวยขึ้นเยอะเลย
คือมัน มันสวยอยู่แล้ว มันแค่ปรับ
อืม
damage
อืมสวยเลย
ให้มันสูงขึ้น น่าจะมีประมาณนี้นะครับ สำหรับโอเปโอเปโนมิ
โอเคโอเคอ๋อดูดีขึ้นเยอะเลยอะ
แล้วก็เดี๋ยวเราตัดไปตอนสีฮาคิกันเลย แล้วก็ก่อนหน้านี้นะครับ มีผล Dark Awake เอ้า ลืมปิด room
อืมฮึ
ก็จะมีผล Dark Dark Awake ที่มันเป็นผลล่าค่าหัวที่ดีที่สุด
โอ้โห
เอาไว้คู่กับดาบคาคุโตะโยรู
อืม
ก็จะมีประมาณนี้นะครับ
ครับ
มีคนจะหาเครื่อง
เอามีนักเลงครับเฮ้ย ระเบิดเลยวะเฮ้ย
เอาเอา เอาเอา
เอาระเบิดกันหน่อยดีกว่าเฮ้ย
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
เฮ้ย
ไม่ถนัดผลนี้
<laughs>
แล้วคือจะบอกว่าผลเนี่ย ผล ไม่ใช่สิ เผ่า เผ่านี้กากมากนะครับเผ่ามนุษย์เงือกตอนนี้กากที่สุด
เผาเผาอะไรครับ ครับ
โดน nerf
อ๋อ โดน nerf
โอ้ย จะตายแล้ว เราไม่ยอมตายกันเถอะ เนี่ย
แล้วเผ่าที่น้องชอบเรียกยานั้นเป็นไงบ้างเผ่ากระโดดสูงอะ
สกายเฟียเหรอ
อืมยังยังใช้ได้อยู่ไหมยังยังฮิตยังฮิตกันอยู่ไหม
ก็เอาไว้ล่าค่า ยัง ยังล่าค่าหัวก็ดีอยู่แต่ว่า
อ่ายังฮิตอยู่ยังฮิตอยู่
มันยัง มันไม่ค่อยดีแล้วอะ
อืม
ตอนนี้เผ่าที่โกงที่สุดนะ
อืม
ในการล่าค่าหัวจะมีไซบอร์ก
อืม
กูล แล้วก็มนุษย์วีสาม
อ๋อมันต้องมีสาม
ต้องพูดว่า วี สาม นะ เพราะมนุษย์ปกติไม่ได้
อืม โอ้ครับผม
ครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูอีกรหัสหนึ่งกันเลยนะครับ ครับ ก็มันจะไม่ค่อยเห็นหน้าผมนะครับ คลิปนี้ มันจะ
ไม่เป็นไรครับ
กล้องมันแปลกๆก็นี่นะครับ
ครับผม
เป็น เออ สีฮาคิ
สิ่งที่ที่เราพูดถึง
สีแดง มันมีสีแดง มันมีหลายสีนะครับ เดี๋ยวไปดูให้ เดี๋ยวจะพาไปดู
อืม
เออ ไม่ลง ลงเถอะ ลง มันไม่ลงอ่ะ มันไม่ลง โอเค
โอ้ โอเคไปไหน
นี่นะครับ จุดเปลี่ยนสีฮาคิ
โอ้จะเปลี่ยนสีฮาคิ
มันมันต้อง คือมันให้เลือกนะครับ ว่าจะเป็นซื้อด้วย
อืม
Robux หรือว่าจะไปหาเองนะครับ หาเองต้องใช้ fragment ในการซื้อ
เปลี่ยนสีฮาคิอ๋อ
ใช่ แล้วก็ห้องตรงนี้ก็โดนปิดไปแล้วนะครับ
เพราะ
ไม่รู้ครับ เป็น Easter egg ของแอดมิน
อ๋อโอเค
ก็นี่นะครับ
เอาสีสันนะตอนนี้
ก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์
โอเค
กด
แล้วก็
แชร์ยังไงอะ แชร์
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 แล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามช่องตกลงคุณจะเอาคิงใช่ไหมครับ
ใช่
คุณจะเอาชื่อคิงนะ
ใช่
ผมจะได้ขึ้นคิงให้คุณ โอเคครับ
อืมครับ
ก็ไปตาม เจ เค ได้นะครับเออไม่ใช่ไปติดตามคิงได้นะครับที่ช่องคิงนะครับ
ยังเรียกผมว่า เจ เค เอ อยู่ก็ได้นะ
ครับชื่อที่เท่นะ เจ เค โอเคครับ ก็อย่าลืมนะครับกดติดตามที่ช่องคิงให้ด้วยนะครับ
ครับเจอกันคลิปหน้า
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย ปิดกล้องแบบยูทูบเบอร์